โอเค อุ้ย โอเคครับ โอเค โอเค ไปแล้ว เฮ้ย โอเค โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เออโอ้โห โอเค เรียบสวยครับ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Cdogz นะฮะ Cdogz LOL อีกแล้ว ว่ายังไง นีล่า อันแน่ นี่ตอด ตอดครับ นี่ โอเค อ่ะ เขาได้จับแล้วทุกคน โอ้โหสวยด้วย เออ นี่ไปแล้วจ้า เออ โอเค แต่ไม่รอดไม่เป็นไรครับผมเรามีไอ้ หอของขวัญด้วยเหรอเฮ้ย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  มาแล้ว มาแล้วพี่ อึ๊บ โอเค สวย เอา อันไหน เฮ้ย โอ้โห อุ้ย โอ้ย เออ โอเค ได้อยู่ โอเค อุ้ย โอเคครับ โอเค โอเค ไปแล้ว เฮ้ย โอเค โอ้โห ไปแล้วจ้า จังหวะนี้ครับ ตกลงใครเป็น carry ครับผม <laughs> อุ้ย <laughs> โอเค อุ้ย แรงแรง เอาแบบแรงๆนะครับ มารอบนี้เอาแบบแรงๆเลยครับทุกคน อุ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้โห เออโอ้โห โอเค เรียบสวยครับตกลงใครเป็น carry ครับผม อุ้ย เออ อุ้ย โอเค วู้ ชุดเดียวนอนครับ ชุดเดียวนอนครับผม ได้ปะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ยอยู่ไหนล่ะ อือหือ เฮ้ย โอ้โห จับเอ็ดเรียวไม่โดนเสียดายฮะแต่ว่าเมื่อกี้ เพื่อนดันครับเพื่อนดันครับ เพื่อน เอาเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยโอ้โห โอเคโอ้โห ได้ไงก่อนได้ไงก่อนเอาตาย โอเค โอเค อุ้ยถอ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 ย มา อุ้ยเอาจริงเหรอโอเลน่า เฮ้ยโอเลน่าก็แรงนะ เฮ้ย อุ้ยอุ้ย เกินไป จังหวะเนี้ย อุ้ย อ๋อมีลิฟต์ด้วย คือจะเอากลางว่างั้นเถอะ เอา เฮ้ยโอ้โห โอเค โอเค โอ้ยเสียดาย สวยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค ชุดเดียวครับผม โอ้โหไม่ตาย โอ้ยเสียดาย เฮ้ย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  มาทางนี้ไหมมาทางนี้ไหม เฮ้ย มันเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย อ๋อ โอเค อุ้ยอุ้ยไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าเอา อุ้ย อย่างแรง อู้ เฮ้ย อุ้ย โอเค โอเคโอ้โหไม่โดนนี่ล่ะ ไปแล้ว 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 เออ โอ้โห เอาจบกันแล้วอ่ะ <laughs> โอเค เรียบร้อยนะฮะ ก็คลิปนี้นะครับผมนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อทุกคนเด้อ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีเจ้า